ฮอดแล้วอุดมไซ ว้าว ฮอดแล้วทุกคนเมืองไซแขวงอุดมไซ ว้าวบรรยากาศอยู่ดานกะ ถือว่า กับปกติดีนะคนกะเริ่มลังออกมาละ บรรยากาศแบบโคตรแบบคือว่าดีเลยเนาะทุกคนกับบ่ฮ้อนแฮงแล้วก็บ่หนาวแฮง อ่ะตอนนี้เขาก็ฮอดอุดมไซแล้วเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเที่ยวไส แล้วก็ไปม่วนอยู่ไสอย่าลืมติดตามได้เลยนะทุกคนไปกันเลย ฮอดแล้วทุกคนอุดมไซ มีบอลลิ่นบอลแดแดแนะนำมาเลยเนาะเจอกันเด็กอุดมไซ มาต่ำจอกได้
โดยอันเดี๋ยวเรารวบโอนลมเลยเนาะ
ก่อนที่เราจะฮอดสถานที่เนาะเราก็จะมาซอกซื้อ
แต่ว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยมาซอกซื้อแนวกิน
เออ ตอนนี้เนาะเราก็มาแวะตลาดอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวปะบูจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตลาดเพราะว่าเรามาซอกซื้อเครื่องก่อนแล้วเราก็จะสิพากันไปที่พักแล้วก็สิพาทุกคนไปเที่ยวเนาะ ตอนนี้เราแวะตลาดอัน อุดมไซ เออเป็นตลาดแนวกินแล้วก็เครื่องทรงเครื่องได้สิแหละเออตอนนี้ก็มีเจ๊น้ำ เจ๊น้ำ
บางโพ
บางโพ
เออ
สาวบางโพนะโก้จริงๆ
บางโพ เยอะ
ไป
บ่น่าจะเลาะผมเนาะ เฮ็ดผมแนวนี้แล้ว บ่คือปานใด
โดยตอนนี้เราก็ได้ฮอดที่พักของเราแต่ว่ามื้อนี้พวกเรานอนเต็นท์มื้ออื่นเราจึงไปนอนโรงแรมเพราะว่าจะเป็นบรรยากาศเนาะบ้านนอกเขาในเมืองก็เป็นจั่งซี้แหละเพราะมาเจอบ้านนอกอีก
อ่า <laughs> นอกวันไหน โอ้ในเมืองก็เท่าอีก
เออยอก
ไปทุกคนไปเลย
ไป
บรรยากาศดีแฮงคันเมาเราเป็นตะหนาวอยู่ได้เนาะ เออ
เออได้อันตอนแรกยังเย็นละเนาะ
ต้องเย็นแหละเจ๊จะมีเสื้อ
เดึกๆมามันป้า
เสื้อผืนเดียวผู้ใดกะผ้าห่ม
เจ้าติดโตไปยังมาเลย
โอ้ย
อายบ่น่ะดอกอายจับเครื่องซื่อๆมึง
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
ป้าไอ้เจ้าฟังไหมเสียงน้ำตกนะป้าคันเมาเมื่อแลงนี้คันแบบว่า
แล้วฉันไปลงตีลังกาลงน้ำหรือเปล่า
เออหั่นแหละ แต่ว่าเราเอาชุดบิกินี่มาสองชุดคือยืมนะบอ
แล้วสินอนเสร็จว่าสิลอยใส่น้ำที่ใส่
เอ้าก็ลงลงลุ่มนี่แหละ
มันต้องมีอ่างน้ำบอกก็เดี๋ยวว่าเขาจะมามีอันสระลอยน้ำเขาไปเบิ่งบรรยากาศก่อนปะ
ปะ
อากาศดีเนาะ
เดี๋ยวเขาจะป่าเครื่องก่อนเนาะมาไอ้เอาเครื่องมาให้เขามาโอเคมาเอาพี่เอาเครื่องมาอยู่กันเนาะไม่เป็นไรมันได้แต่ว่าอย่าให้ตุ้มหนิ่งเด้อมือแรงเด้ออายอย่าตุ้มหนิ่งเลยไปมาเบิ่งพี่บุ้งไปนี่นี่ไอ้บูมือแรงทำบ่ยาก
ทำสิกินนะเบียร์เนาะ
ตามที่กิน
ปาร์ตี้แต่อย่าปาร์ตี้สระลอยน้ำได้เปล่า
เนี่ยต้องพี่นะ
อ๋ออากาศดีเนาะ
เอาเมาแล้วก็ลินน้ำสิเนาะ
แล้วตื่นจะมากับว่าเห็นกัน แล้วจะ
เอาอายไปใส่มาซะเลยเอาน้ำไปใส่มาซะเลยน้ำอยู่น้ำ
น้ำอยู่เนาะ
น้ำมักเล่นน้ำ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตื่ม
น้ำ ไป
ไป
เบิ่งห้องอันถึงว่ามันไปนะ
มาต่อหนึ่งสองสาม
โอเค บออันนั้นเฮาเป็นบรรยากาศนอนถึงว่าอันมันสิบ่หรูหราเนาะแต่ว่าเฮามักความสงบเฮาหนีจากโลกทางโลก
แมน อืมทางละ
ที่วุ่นวายทางรถหลายๆแล้วก็เฮามาพักใจที่ปราสาทแบบนิด
ภาษา
เบาโยก อันนี้มันเป็นป่าสงวนใดบนนี้นะแบบเพิ่นมาตั้งรีสอร์ทอยู่นี่เป็นแบบว่าสงบแฮงไผที่อยากพักผ่อนน่ะนะ
แมน แมนไผที่อยากพักผ่อนกันละมานี่
ต้องมา
แมน
น้ำกัดยอละปา
เพิ่นจ้างรีวิวบ่นี่
บ่แต่ว่า
เสียเงินล้วนๆ
เสียเงินล้วนๆ
อากาศดีอยู่
เนี่ย
อ่ะลองเห็นเบิ่ง
เดี๋ยวสิเบิ่งห้องเนาะอันนี้บ่แม่นห้องเฮาดอก
ไปสินอนเนาะห้องนี้
แม่นอยู่บ่ล่ะนี่
แม่นที่เพราะมันติด
บ่อันมันติดนี่โอ้ยเนาะเฮาก็ได้เนาะ
เข้าไปในเลย
นี่
โอ
ก็สิประมาณนี้ทางในนี่
้โอ้ยได้อยู่ โอ้ยถูกกันนี่ก็นอนมาแล้ว
อ่า อันเพิ่นสิก็เพิ่นก็มีอันผ้าเช็ดตัวแล้วก็
แปรงถูแข้ว
ไม้ถูแก้วแล้วก็สบู่
ครีมอาบน้ำเออเออสบู่อาบน้ำ
ที่เอาหน้าเฮามาเอง
เออ
บ่แต่ว่าก้อนนี้มันใส่ได้ทั้งอันทั้งล้างหน้าแล้วก็สระผมแล้วก็ล้างตัว
อืม
บ่อันเฮาก็เห็นเขาเจ้าใส่หั้นนะ
อืม
สระผมได้อาบน้ำได้ล้างตัวได้สินะ
บางคนก็
ล้างหน้าก็ได้นะ
กินได้บ่
โอ้ยนั่นก็คือคนเมาแล้วนะ
ว่าเป็นตัวเองบ่เมาเนี่ยหน้าแดงอะนี่
ใกล้มาแล้วแต่นี่ใกล้มาแล้ว
ว่าเป็นเจ้าของซ่องนี่เมาบ่หน้าแดงแล้วนี่
หน้าแดงบ่
เคยมาบ่ไอาย
ฮะ
เคยมาบ่
เคย
เคยมาตอนไหน
หืม
มาตอนไหน
ในฟัน
เอา <laughs> มาในฝันน้ำเด็เคยมาบ่
บ่อันนี้มันครั้งแรกแบบอยาก
ก็เคยมา มาในฝัน
บ่บ่เคยมาในฝัน แต่แบบว่าความคิดว่าอยากมาอยากมาโดนแล้ว แต่ว่าเราบ่มีเวลามามื้อนี้ก็เลยแบบเราก็ชวนเอื้อยมาชวนอ้ายมาชวนเอื้อยอ้ายๆเรามาล่ะเพิ่นก็แบบ
อ่า อืม โอเค
นัดกัน
อ่า
บ้าง
โอเค ว่างบ่ว่างก็ต้องขาดเวียกมามื้อนี้นะเออ
เออไปเอื้อยค่อย มา
พอแล้ว แล้วเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศไป
อืม
แล้วก็
ตอนนี้เราเมียนเครื่องก่อนเนาะ
ไม่ อืม
โอเคเบิ่งเครื่องสัมภาระภายในเรา
เฮาผิดก็ประมาณไปเบิ่งแยงตื่ม
อ๋อ
ว่าเฮาก็แม่นอ่าหัวหน้าเป็นผู้บริการอยู่นี่แหละคน
เอา
ว่าหัวหน้าไกด์นำเที่ยว
ไอ้ไอ้คนอันคนคนแขวงใดคน
มาอยู่อุดมไซนั่นแหละ
เออ เป็นคนอุดมไซเลยเออ
โดยมาแต่ก็มาอยู่นี่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวนำบริษัทก็พอดีได้สิบหกปีกับหกเดือนแล้ว
โอ
ว่าเป็น้เป็นอาจารย์เขาเจ้าหมดแล้ว
เออ เป็นผู้จัดการบอยูนิน
โดย โดยเป็น
อ๋อ
หัวหน้าคุมงานเขาเจ้าหมดแล้ว
โอเค อากาศดีแฮงเพราะว่าเขาบ่เคยมาจักเทื่อเขาก็หากันมาครั้งแรกคือกัน
นอน นอน มาแต่จากน้อยอาจจะขอถ่ายรูปนำพวกน้องกัน
ได้
ได้เด้
ได้ได้
โดยไว้ก็เป็นมือกลองอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ว่าแบบเขาถ่ายโฆษณาแบบมันนางแบบนางงามเขาก็รู้จัก
อ่าอ่าอ่าแม่นเพราะเขาเห็นหมู่มาหลายอยู่เห็นคนรู้จักมาหลายอยู่
หลาย โดย โดยแล้วก็นายนางแนกนำเนาะสาวลาวแล้วก็สาวไทยน้องบุษบาเขาก็ได้ได้ผ่านหมดละ
อืม โอเค น้องพุทธสอน
นน
น้องพุทธสอนเป็นบ่
น้องพุทธสอน
เออมากับต้อมสกายฮะแขก
นน นน
โอเคเขาเห็นเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งว่าบรรยากาศนี่สิเป็นแนวใดและกะ
นน
สถานที่สิม่วนซำใดเป็นแนวใดความรู้สึก โอ้ <laughs> เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนแล้วรู้สึกท้อเด้เป็นแนวใดได้ข่าวว่าเมาบ่
ยังบ่ฮอดเส้นชัยซ้ำเฮาก็เพตั้งแต่เริ่มจ้ะ
<laughs> หน้าแดงอองตองละ เออ อันนี้ลืมแนะนำนะ อันนี้ก็คือน้ำยิ้มหวานนะทุกคนกับอ่าผู้ที่ว่าร่วมทริปมานำเฮาซึ่งน้ำกะเออมา
สบายดี ครั้งแรก
สิว่าแนวใดมาครั้งแรกคือกันปะ
บ่แม่นนะอันถึงไผก็เบิ่งว่าเป็นหยังน้ำน้ำน้ำมีบ้านคือมาแต่ครั้งแรกไปไสก็ครั้งแรกครั้งแรก
เออเอาเนี่ยบ่เคยไปใส่เนาะ
แม่น
ปะบูคือกัน อันนี้ก็มาครั้งแรกคือกันนะทุกคนเออ
ครั้งแรก แบบเฮาเฮาก็นัดกันมาแล้ว แต่แบบมันบ่มีเวลาที่ตรงกันก็เลยบ่มา
แมน
มื้อนี้ก็เลยว่าเอานั่นซะ
ลองเลยว่าอาจัดเลยซะที่จริงกะขาดเวียกขาดงานมาหั่นแหละแต่กะ
แม่นก็
โอเค
คาดคาดเรียนมานี่มาพักใจ
<laughs> มาพักใจเฮิร์ตมันวันนี้ฮ่าเจ้าผู้บ่าวมาดามใส่ด้วนสินะ
เบิ่งแหน่นอนนอนคนเดียวจะเบิ่งไหม
เบิ่งแม่กระเป๋าบักไงกระเป๋าบักไงนอนคนเดียวบักแม่ตา
จะเบิ่งกระเป๋าเขาไหม เนี่ยเขาจะจะมีเป็นครูใดเขาจะทำบ่มี
อืมแต่อีโตนให้สูง อีปอบ
เอาอัน เอาอัน
หึ
เบอร์ไม้นอนนำข้างๆก็ได้
เบอร์ไม่เบอร์ไม่
เบอร์ไม้ใบไม้
เบอร์ใบไม้เออ เบอร์ไม้ว่าซั่นเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะแล้วเราก็สิมาเบิ่งว่าพวกเราอยู่จังใดกินจังใดแล้วก็สถานที่เป็นแนวใดตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของน้องน้ำนอนเนาะ <laughs> ตัวนี้เขาเต็นท์ของปะบูอ่าและก็บรรยากาศก็คือดีแฮงนะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ นี่งามแฮงอืมนี่ก็คือบอนตั้งเต็นท์ของเฮาเนาะเออบอนตั้งเต็นท์บอนตั้งเต็นท์อยู่พี่บอนปิกนิกอ่าอันนี้ก็บอนปิกนิกแล้วก็มีบอนดังฟืนดังไฟอยู่นี่อุ้ยมีครบหมดเลยเนาะเป็นตะมา เพราะว่าเห็นกับเจ้ารีวิวแต่ละเฮือหันขั้นมาก็จะมีแต่มาแบบบอนที่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวปะบูสิพาไปเบิ่งบริเวณใกล้ๆนี่เลยกะเบิ่งสถานที่นะทุกคน
อืม
เอาเลยเอาเลย
ตัวนี้เป็นหัวหน้าของเจ้า
เอาเลยบ่เบียร์ใส่ละ มันสิดีว่ะสิเนาะ เนาะทุกคนตอนนี้ เออ บอกเลยว่าอากาศนี่คือสิหนาวอีหลีเห็นคนบอกว่าซื้อเสื้อแขนยาวไปแน่เด้ออากาศกะสิเป็นได้แต่ว่ากันหนาวอยู่เนาะอ่าแต่กะเพิ่นก็มีรถรับส่ง เวลาเฮาสั่งอาหารกะครัวกะสิปิดประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงคือกันกับอยู่เวียงนี่แหละ แล้วก็เนี่ยโอ้เสียงหยังวะ เสียงอิหยังวะบ่ฮู้เนาะเสียงหยังบุก็คืออยู่ภูเลย อยู่ทุงอยู่เทิงภูเลยค่ะต้องขี่ขึ้นมาทางเทิงเนาะก็คือมื้อนี้ปะบูลืมบอกทุกคนว่าปะบูจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำกัดยอละปาซึ่งการเดินทางปะบูกะขี่รถไฟมาปกติแหละเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ซื้อปี้รถไฟจองก่อนก็จะมีแอปจอง หลังจากนั้นเราก็ซื้อปี้รถไฟแล้วก็มาอ่ ลงอุดมไซเลย ลงอุดมไซนครหลวงลงอุดมไซแล้วหลังจากนั้นก็ต่อรถเนาะต่อรถอ่ะรถตู้รถตู้มาฮอดอ่าน้ำกัดยอละปาเลย แต่เขาก็ต้องมีการจองการหยังคือต้องได้ดิวแล้วก็จอง จองว่าเขาสินอนห้องหรือนอนเต็นท์พวกปะบูกันพากันนอนเต็นท์เนาะค่ะพวกเอ้ยพวกอายก็เจ้าจองให้เออ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงบรรยากาศใกล้ๆนี่ดีแฮงทุกคน นี่ มีตงมานำนะทุกคนเห็นบ่ใกล้หลายบ่ได้เนาะย่านน้องตื่น มีตงม้านำและก็มีบอนขี่สลิงนำเนาะบอนขี่สลิงก็อยู่แถวเทิงๆเห็นกระเจ้าพากันอ่ามาแล้วก็มาถ่าย แล้วก็มีบอนขี่รถจักรเนาะเดี๋ยวปะบูจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอีกตืมแล้วใครอยากฮู้หยังก็คอมเมนต์มาตืมเดี๋ยวเฮาสิมาต่อ อี พี สองกันตืมเนาะเออเพราะว่าใครอยากให้ปะบูพาขี่รถบอพิมพ์มาว่าขี่รถใครอยากให้ปะบูพาไปอ่าไปเจก็ไปขี่สลิง พิมพ์มาว่าอยากขี่สลิงเออปะบูจัดให้เลยจ้ะเพราะว่าตอนแรกค่ะปะบูเป็นคนที่ย่านความสูง แต่ถ้าทุกคนอยากให้ขี่ปะบูจะขี่เนาะ <laughs> เพราะว่าย่านความสูงอีหลีเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า อยากสิขี่ได้บ่แต่เบิ่งตามสภาพตัวจริงนะทุกคนเนาะและก็ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวปะบูสิพาทุกคนวาร์ปไปตอนช่วงแลงกันเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่สิจัดสถานที่แล้วก็เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆแต่ว่าบ่ได้ไปลิ้นไสดอกสิพักผ่อนฮอดแลงๆแล้วก็นั่งกินข้าวซุมกัน กินข้าวกินน้ำบางคนก็ยังบ่ได้กินข้าวเลย อืมเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอบใจพี่น้องป้องไปเบิร์ดสุภสุคนที่ว่าเบิ่งปะบูตั้งแต่ต้นจนจบมื้อนี้ปะบูก็พาทุกคนมาเที่ยว และใครอยากให้ปะบูพาไปเที่ยวไสหรือว่ารีวิวอีหยังคอมเมนต์มาได้จ้าและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อบ๊ายบาย